โอ้เอาแล้วชูวิทย์ปล่อยคลิปตู้ห่าวสุดกร่าง โอ้ว่ามีปืน ถ้าไม่จบจะยิงจริงๆ ไม่แปลกใจนะครับ ว่าทำไมชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ถึงต้องตามติดคดีตู้ห่าว หรือกลุ่มทุนจีนสีเทานี้แบบกัดไม่ปล่อย เพราะอย่างสำนวนที่เขาว่ากันว่าขึ้นหลังเสือแล้ว ถ้าตู้ห่าวรอดคดีออกมาได้ บอกเลยว่าชูวิทย์งานเข้าแน่นอน ซึ่งดูจากคลิปที่คุณชูวิทย์ได้ปล่อยออกมาในวันนี้นะครับ ในคลิปเนี่ยตู้ห่าวทั้งกร่าง ทั้งข่มขู่ ทั้งโอ้อวดว่าตัวเองมีเงินเยอะ มีปืน และถ้าเรื่องไม่จบจะยิงจริงๆ พร้อมทั้งบอกว่าใครมีเงินทำได้ทุกอย่าง มีคนไทยตายด้วย ติดคุกได้ด้วย เชื่อไหม โดยคุณชูวิทย์ได้บอกว่าฟังจากในคลิปดูแล้ว ตู้ห่าวเนี่ยเรียนรู้เร็ว เพราะมีเพื่อนเป็นทั้งตำรวจ ทั้งนักการเมืองใหญ่ๆทั้งนั้น อยู่เมืองไทยไม่นาน แปลงสัญชาติเป็นไทยได้แค่ไม่กี่ปี เก่งกว่าไทยแท้ที่เกิดในไทยเสียอีก ยอมรับว่ามันเก่งได้ใจจริงๆ แต่ข้อมูลลับอยู่ในมือพยานเอกอย่างผม ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ส่วนตรงนี้เป็นรายละเอียดในคลิปของตู้ห่าวที่หลุดออกมา และคุณชูวิทย์ได้โพสต์แฉเอาไว้นะครับ ที่เราไม่เอามาลงให้ดูกันทั้งคลิป ก็เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเป็นเนื้อหาซ้ำกับช่องอื่น เหมือนเราไปก๊อปคลิปมา เพราะเราก็ไม่รู้ว่าช่องไหนเอาคลิปนี้ไปลงแล้ว ก็เลยถอดคำพูดของตู้ห่าวในคลิปมาเล่าให้ฟังเลยละกัน ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามีผู้ชายหลายคนนั่งประชุมอะไรกันอยู่ที่ไหนสักแห่ง และตู้ห่าวเหมือนกำลังสั่งการใครสักคนอยู่ โดยพูดเป็นภาษาไทยชัดเจนเลยว่า ลูกผู้ชาย คุณบอกว่าวันที่ 25 ใช่ไหม 100% ทุกอย่างนะ แล้วกลางวันตอนนี้มีกี่คน เดี๋ยวจะวางเงิน 500,000 ช่วยนะ แถมยังอวดต่อว่า มีเงินเยอะเข้าใจไหม ถ้าไม่จบจะยิงจริงๆนะ นี่มีปืนไปดูที่ภูเก็ตสิ จะจับกูได้เหรอ ใครมีเงินทำได้ทุกอย่าง มีคนไทยตายด้วย มีคนไทยติดคุกได้ด้วย เชื่อไหม และมีลูกน้องเยอะแยะใต้ดินด้วย เชื่อไหม โอ้ดูแล้วข่าวที่ว่ามีการลงขันกันจะจ้างเก็บชูวิทย์อาจไม่ใช่แค่ข่าวลือเสียแล้วหรือเปล่า ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าคดีตู้ห่าวเนี่ยจะลงเอยยังไง ส่วนใครที่อยากรู้ข่าวเรื่องลงขันจ้างมือปืนเก็บชูวิทย์ก็คอมเมนต์ไว้เลยครับ เดี๋ยวจะมาทำเป็นสกู๊ปข่าวเล่าให้ฟัง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก
กูมีเงินเยอะถ้าไม่จบกูยิงมึงนะกูมีปืนไว้สักเลย。